มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีวันนี้จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญยอห์น บทที่15ข้อที่12ถึงข้อที่17บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญยอห์น บทที่15ข้อที่12ถึงข้อที่17วันนี้ความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า นี่คือบทบัญญัติของเรา ให้ท่านทั้งหลายรักกันเหมือนดังที่เราได้รักท่าน ไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่าการสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหาย ท่านทั้งหลายเป็นมิตรสหายของเรา ถ้าท่านทำตามที่เราสั่งท่าน เราไม่เรียกท่านว่าเป็นผู้รับใช้อีกต่อไป เพราะผู้รับใช้ไม่รู้ว่านายของตนทำอะไร เราเรียกท่านเป็นมิตรสหาย เพราะเราได้แจ้งให้ท่านทราบทุกสิ่งที่เราได้ยินมาจากพระบิดาของเรา ไม่ใช่ท่านทั้งหลายได้เลือกเรา แต่เราได้เลือกท่าน มอบภารกิจให้ท่านไปทำจนเกิดผล และผลของท่านจะคงอยู่ เพื่อว่าท่านจะขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเรา พระบิดาจะได้ประทานแก่ท่าน เราสั่งท่านทั้งหลายดังนี้ว่า ท่านทั้งหลายจงรัก นี่คือบทบัญญัติของเรา ให้ท่านทั้งหลายรักกัน เหมือนดังที่เราได้รักท่าน ไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่าการสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหาย ท่านทั้งหลายเป็นมิตรสหายของเรา เราเรียกท่านเป็นมิตรสหาย เพราะเราได้แจ้งให้ท่านทราบทุกสิ่งที่เราได้ยินมาจากพระบิดาของเรา มิใช่ท่านทั้งหลายได้เลือกเรา แต่เราได้เลือกท่าน มอบภารกิจให้ท่านไปทำจนเกิดผล และผลของท่านจะคงอยู่ เพื่อว่า ท่านจะขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเรา พระบิดาจะประทานแก่ท่าน เราสั่งท่านทั้งหลายดังนี้ว่า ท่าน ทั้งหลาย จงรักกัน คุณผู้ฟังครับหลังจากที่นำพวกเขาให้พบเจอขุมทรัพย์แห่งความจริง ขุมทรัพย์แห่งความจริงที่ว่า พวกเขาเป็นแก้วตาดวงใจของพระเจ้า พระองค์ทรงร้องเชิญพวกเขาให้แบ่งมอบขุมทรัพย์เดียวกันนี้แก่กัน ให้ท่านทั้งหลายรักกันเหมือนดังที่เรารักท่านณที่นี้สัมพันธภาพ ดูจะก้าวไกล เกินกว่าของศิษย์กับอาจารย์ แต่เพื่อนกับเพื่อน เพื่อนกับเพื่อนที่ไม่มีช่องว่างใดขวางกั้น และยังคงก้าวไป จนสุดปลายทางแห่งกาลเวลา ด้วยการมอบให้ทุกสิ่ง แม้ชีวิต นี่คือบทบัญญัติของเรา ให้ท่านทั้งหลายรักกัน เหมือนดังที่เรา รักท่าน ไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่าการสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหาย ท่านทั้งหลายเป็นมิตรสหายของเรา ถ้าท่านทำตามที่เราสั่งท่าน เราไม่เรียกท่านว่าเป็นผู้รับใช้อีกต่อไป เพราะผู้รับใช้ไม่รู้ว่านายของตนทำอะไร เราเรียกท่านเป็นมิตรสหาย เพราะเราได้แจ้งให้ท่านทราบทุกสิ่งที่เราได้ยินมาจากพระบิดาของเรา คุณผู้ฟังครับ วันนี้ พระเยซูเจ้าพระองค์สอนให้เรารักกัน เราต้องรักซึ่งกันและกันเหมือนที่พระเยซูเจ้าทรงรักเรา พระองค์ทรงรักเรามาก มากพอจนตายแทนเราทั้งหลายได้ แน่นอนครับเราอาจจะไม่ต้องตายเพื่อใครบางคน หากแต่เราสามารถแสดงความรักที่เสียสละของเราแก่คนอื่นได้ ไม่ว่าจะด้วยการรับฟัง ไม่ว่าจะด้วยการช่วยเหลือให้กำลังใจ และสละให้ หาก เราไม่เคยรักใครเลยวันนี้เชิญชวนเราครับ ลองคิดถึงใครบางคนเป็นพิเศษ ลองคิดถึงใครบางคนเป็นพิเศษ วันนี้ที่ต้องการความรักแบบนี้ แล้วมอบความรักทั้งหมดที่เราสามารถให้เขาได้ และ พยายามให้มากขึ้นอีกนิดหนึ่ง อีกนิด อีกนิด เราต้องรักซึ่งกันและกันเหมือนพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงรักเรา ไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่าการสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหาย ท่านทั้งหลายเป็นมิตรสหายของเรา ถ้าท่านทำตามที่เราสั่งท่าน เราไม่เรียกท่านว่าเป็นผู้รับใช้อีกต่อไป เพราะผู้รับใช้ไม่รู้ว่านายของตนทำอะไร เราเรียกท่านเป็นมิตรสหาย เพราะเราได้แจ้งให้ท่านทราบทุกสิ่งที่เราได้ยินมาจากพระบิดาของเรา คุณผู้ฟังครับเนื่องจากพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าและ เป็นพระบิดา พระองค์น่าจะเรียกเราว่าผู้รับใช้แต่วันนี้แทนที่พระองค์จะเรียกเราเช่นนั้น หากแต่พระองค์กลับเรียกเราว่ามิตรสหาย ท่าน เป็นมิตรสหายของเรา พระองค์น่าจะเรียกเราว่าผู้รับใช้ แต่แทนที่พระองค์จะเรียกเราอย่างนั้นแทนที่พระองค์จะเรียกเราเช่นนั้น วันนี้พระองค์กลับเรียกเราว่ามิตรสหาย เพราะคุณผู้ฟังครับพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า อย่างน้อยๆวันนี้เราน่าจะเชื่อฟังพระองค์อย่างไม่มีข้อแม้ และยอมทำตาม วันนี้พระเยซูเจ้าเรียกร้องให้เรา เชื่อฟังพระองค์เพราะรักพระองค์ เราเรียกท่านเป็นมิตรสหาย เพราะเราได้แจ้งให้ท่านทราบทุกสิ่งที่เราได้ยินมาจากพระบิดาของเรา มิใช่ท่านทั้งหลายได้เลือกเราแต่เราได้เลือกท่าน มอบภารกิจให้ท่านไปทำจนเกิดผล และผลของท่านจะคงอยู่ เพื่อว่าท่านจะขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเรา พระบิดา จะได้ประทานแก่ท่าน เราสั่งท่านทั้งหลายดังนี้ว่า ท่านทั้งหลายจงรักกัน วันนี้อันดับแรก พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเลือกที่จะรักครับ และเลือกที่จะ ตายเพื่อเรา และเราเองต้องเป็นคนเลือกในอันดับต่อไป เลือกว่าจะยอมรับหรือปฏิเสธคำเชิญชวนจากพระองค์ วันนี้ถ้าพระองค์ไม่เลือกเราก่อน เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกอะไรเลย เราเรียกท่านเป็นมิตรสหาย เพราะเราได้แจ้งให้ท่านทราบทุกสิ่งที่เราได้ยินมาจากพระบิดาของเรา มิใช่ท่านทั้งหลายได้เลือกเรา แต่เราได้เลือกท่าน มอบภารกิจ ให้ท่านไปทำจนเกิดผล และผลของท่านจะคงอยู่ เพื่อว่า ท่านจะขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเรา พระบิดาจะได้ประทานแก่ท่าน เราสั่งท่านทั้งหลายดังนี้ว่า ท่านทั้งหลาย จงรักกัน ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่าน สถิตกับท่าน ทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ